แล้วก็
ชั้นที่3เป็น
ชั้นที่3เป็นอะไร เป็นดาดฟ้าเหรอ เพื่อว่าทำอะไร ดูดาวใช่ไหม ว่าส่องดูดาวได้ใช่ไหม
และอันนี้
อ๋อ
พิเศษมาก
พิเศษมากนี่คือทำอะไร สามารถบินขึ้นท้องฟ้า <laughs> ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
และจะแบบนี้
อ๋อ เปิด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อ Magnet ครับ
วันนี้อั่งเปาจะต่อเป็นรูปอะไรเอ่ย บอกเพื่อนๆสิ
บ้าน
<laughs> ต่อบ้านเหรอ โอเค จริงๆ Magnet ต่อได้หลายรูปนะคะ แต่วันนี้อั่งเปาจะมาต่อบ้านให้ และอั่งเปารู้หรือเปล่าเอ่ยว่า Magnet เนี่ยทำมาจากอะไร
แม่เหล็ก
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแม่เหล็กอ่ะ
เพราะว่ามันต่อกันได้นี่ไง
เพราะมันต่อกันได้เหรอ เพราะว่ามันต่อกันแล้วมันดูดกันได้ใช่ไหม มันก็คือเป็นแม่เหล็ก และเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่า แม่เหล็กเนี่ย ไอ้ตัว Magnet อะ ที่อั่งเปาเห็นเนี่ย มันมีหลายรูปทรงเลย เราลองบอกเพื่อนๆแบบเป็น sample ไหม เป็นตัวอย่างไหมว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง เอาที่อั่งเปารู้จักก่อน อันนี้รูปทรงอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ไหนชี้ให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูนะ นี่คือรูปทรงสามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษว่าอะไรจำได้เปล่าเอ่ย
Triangle
โอเค triangle แล้วก็ต่อไป รูปทรงที่ อุ๊ย โทษครับ เสียงดังเนาะ อันนี้เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย
วงกลม
ภาษาอังกฤษว่า
Circle
circle ต่อไป เอานี่ดีกว่าเนาะ เปาน่าจะรู้จัก รูปทรงอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัดอะไร
ดูหลัก
จัตุรัส ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Square
Square good job next อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้รูปทรงอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
ผืนอะไร
ผืนผ้า
ผืนผ้า ภาษาอังกฤษว่าอะไร rect อะไร
Rectangle
rectangle โอเค
อันนี้มันคือประตู
<laughs> อีกอันนึงแล้วกัน แถม อันนี้อะไรอ่ะ มันครึ่งใช่ไหม มัน
วงกลมขึ้น
<laughs> กลับกันครึ่งวงกลม ใช่ไหม พอหมามาเอามารวมกัน มันก็จะกลายเป็นทรงกลมใช่ไหม พอหมามาเอาออกหนึ่งอัน มันก็จะกลายเป็นครึ่งวงกลม ภาษาอังกฤษคือคำว่า say อะไร semi
Semi
semi circle
Semicircle.
โอเค นี่คือ semi circle นะคะ ทีนี้เรามาลองต่อบ้านกันเลยดีกว่า ว่าบ้านที่อั่งเปาจะต่อจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันเลย เราเริ่มจากอะไรลูก
รถ
เอาเราทำบ้านเป็นรถเหรอ เป็นรถบ้านเหรอเนี่ย
บ้าน
โอเค โอเค เราก็ไหนเอาวางตรงนี้ไหม พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ลูกหมามาอันนี้ให้ มาต่อด้านหน้าลูกมา ต่อด้านหน้า เราเริ่มทำจากอะไรก่อน เอาฐานนะ ฐานบ้านนะ เป็นตัวรถนะครับ
อุ้ย
ว้าว เดี๋ยวนี้ต้องให้หม่าม้าช่วยไหมครับ หรือเปาทำเอง
โอ้ไม่ได้ช่วยสิ
ช่วยเหรอ โอเค
ต้องทำหลังคา
มาหม่าม้าเปา
ต้องเฉียงไปทางนี้
โอเค งั้นเปานั่งหลบมาทางนี้ให้หม่าม้านิดนึง จะได้ช่วยได้ นี่กระเถิบมาทางหม่าม้า นี่กระเถิบมา
อันนี้ก็คือรถจระเข้แล้ว
อะไรนะ นั่งขัดสมาธิลูก มาต่อเลย <laughs> แล้วไงต่อ แล้วบอกหม่าม้ามา หม่าม้าเป็นผู้ช่วยให้ แล้วปอจะทำอะไรไงต่อนะ อันนี้ตามเป็นโครงเหรอ ปอจะทำแบบไหนลูก หม่าม้าจับให้ก่อน แล้วปอทำไงต่อ แล้วไงต่อ ไปเรื่อยๆ เราช่วยกันก่อนนะ หม่าม้าว่าเราต้องทำเป็นฐานก่อนลูก เราต้องทำเป็นอย่างนี้ก่อน ใช่ เพื่อให้มันมีฐานไง ใช่ไหม เพื่อให้มันมีฐาน มันจะได้อยู่ได้ไง ใช่ปะ แล้วไงต่อ ต่อเป็นฐานไปเรื่อยๆก่อน พอต่อเป็นฐานไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อเป็นฐานไปเรื่อยๆ มา
หางดู สิ
โอเค มาว่าอันบนออกก่อนนะ เราต่อเป็นฐานสี่เหลี่ยม ให้มันได้โครงขึ้นมาก่อน
ดูโทนท่าบนครับ
อ่ะ มาม่าส่งให้
และมันต้องมีธงไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก ใส่ได้ นี่มัน
อุ้ย
ได้ไหม ยังไม่ต้องเอาก็ได้นี่อ่ะ
อันนี้ถึงจะนะ โอเคดี
<laughs> จะใส่แล้ว จะใส่ก็ใส่ ว้าย อ่ะ แล้วไงต่อ
ปึ๊บ
ปุ๊บ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่ติดก็ได้ อ่ะ แล้วไงต่อนะ ทีนี้ก็ต่อข้างบน
อุ้ย
ไม่เป็นไรลูก
ไอ้เป็นทางเข้าก็ได้นะ
อ่ะ <laughs> เข้าใจจินตนาการ
กระจก
โอเค โอเค เอาเป็นทางเข้า เอาเป็นทางเข้า อ่ะ แล้วไงต่อ
ก็มีกระจก
อ่ะ
ประตูมีกระจก
อ่ะ แล้ว
สองชั้น
มีเท่านี้ไหม สองชั้นเหรอ โอเค
เห็นไหมอ่ะ
เจ๋งสิ เหมือนอั่งเปาช่วงนี้จะชอบเตียงสองชั้น อยากทำบ้านสองชั้นเลย อ่ะ โอเค ได้ หม่าม้าช่วยไหม
ไม่ต้องอ่ะ
เอาไม่ต้อง โอเค ได้ค่ะ อย่ากดแรง เพราะว่าถ้าเปากดแรงเนี่ย บ้านมันจะยุบ บ้านมันจะพัง กดวางเบาๆก็พอลูก มันก็ติดแล้ว เพราะมัน แม่เหล็ก อารมณ์ดีร้องเพลงไปด้วย <laughs> อารมณ์ดี อ่ะ
ให้ปีกระจก
ไหน
กระ
ให้เมียนหนึ่งเหรอโอเคให้มีกระจกด้วยโอเคได้
จก นี่คือกระจก
โอเค the window อ่ะ ข้างบนเปิดโล่งไหมเปิดประทุน
ซัน
sunroof
ซันรูฟ เย้
แล้วไงต่อ
สามชั้น
พอเหรอ ไม่พอ ไม่พอแต่เราสามารถที่เราจะตกแต่งใช่ไหม มันปีกนก
รถสี่
โอเคเป็นปีกนกเป็นปีกนกต้องทำงี้มันต้องเป็นแบบนี้ เพื่อให้มันกันนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นโลกอวกาศนี่มาให้ทำงี้
รถอวกาศ
นี่โลกอวกาศโอเคเดี๋ยวมาจะทำให้ดูนะแป๊บนึงนะพอดีมันติดละ เปาช่วยมาออกเลย เบาๆนะ โอเค เดี๋ยวไม่ใช่อันเดียวเดี๋ยวมาเอานี้เอาเนี่ยก่อน ตอนนี้เรากำลัง ไอเดียบรรเจิดค่ะ ทำบ้าน
เอา
อวกาศที่สามารถบินได้ นี่มีปีกมีปีก
Oh my god
โอ้ my god แต่มาว่าบ้านมันเริ่มเบี้ยวไหม
นี่คือบ้านระเบียว
บ้านมันเริ่มเบี้ยวไหมอุ้ยเธออย่าจับแรงอย่าจับแรงเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวบ้านมันพังอ่ะจะตกแต่งตรงไหนเพิ่มอีกไหม หรือว่ายังไง จะตกแต่งตรงไหนเพิ่มอีกไหม ฮะ นี่เพราะว่าจากที่ว่า magnet มันมีหลายรูปทรงมากเลยนะคะเราสามารถจินตนาการได้หลากหลายเลย โอเคเอาเบาๆนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันตกลงมา เพราะว่าพอต้องอย่ากดมากนะลูกนะเพราะว่า เดี๋ยวมันหล่น โอเคทำสะพานโค้งถึงไหม
เดี๋ยวไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ปะ ไม่ถึง มากำลังคิดอยู่ว่าจะต่อยังไงดี ปอลองวางสิ ว้าวว้าวว้าว มาหาแม่เหล็กก่อน ปอวางไหมลูก โอเค Put it down เนี่ย โอเคนี่คือหลังคาโอ้โห บ้านยุคใหม่ 2022 นะ ได้ไหมอ่ะ ยาวไปปะ โอ้เนี่ยค่ะ magnet มันดีอย่างนี้ที่ว่า เราจินตนาการได้ โอเคตอนนี้นะคะอั่งเปานะก็เริ่มจินตนาการไปไกลเลยบ้านเริ่มแบบโอ้โห สามารถเคลื่อนทดสอบการเคลื่อนตัวของบ้าน เป็นรถเป็นบ้านเคลื่อนที่ได้ ใส่ล้อ อุ๊ยหมอมาว่ามันสูงไปมันหนักไปเดี๋ยวมันจะล้ม ลูกมาว่ามันหนักไปลูก โอเคตอนนี้มีหลังคาบ้านที่แบบทรงเก๋ไก๋ยูเลกามาก โอเคอั่งเปาต่อเท่านี้พอไหมลูก
ต่อ
พอก่อนเนาะใช่ไหมนี่ก็คือผลงานของ อั่งเปา
แมว
<laughs> เป็นอั่งเปาลองบอกน้องเพื่อนๆสิว่าอั่งเปาต่อเป็นอะไรลูก
รถ
ต่อเป็นรถบ้านใช่ไหม ที่ว่าสามารถพาอั่งเปาไปเที่ยวได้ในแต่ละที่ใช่ไหม แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรลูก สามารถที่จะ
แอบ
อันนี้ขึ้นบันไดเหรอ ขึ้นบันไดมาดูท้องฟ้าใช่ไหม
ใช่
อันนี้ทางเข้าเหรอ อันนี้ทางเข้าบ้านใช่ไหม เดี๋ยวถอยมาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึง ทางเข้าบ้านใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เข้าบ้านใช่ไหม ขึ้นมาตึ้งมีชั้น2ด้วย ได้ปะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วก็
มันยอดมาก
ชั้นที่3เป็นอะไร เป็นดาดฟ้าเหรอ เพื่อว่าทำอะไร ดูดาวใช่ไหม ว่าส่องดูดาวได้ใช่ไหม
และอันนี้
อ๋อ
พิเศษมาก
พิเศษมากนี่คือทำอะไร สามารถบินขึ้นท้องฟ้า ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
และจะแบบนี้
อ๋อ เปิดประทุนได้ใช่ไหม โอเค
และจะพันนี้ด้วย
เป่ามานั่งฝั่งนี้ลูก
อันนี้ก็เปิดประตูได้
อันนี้เปิดประทุนได้ข้างหนึ่งใช่ไหม โอเค โอเค อ่ะ ทีนี้อั่งเปามานั่ง
ไอ้เจ้าตะเดินลนลุด
<laughs> นี่คือกระโดดลงรถ ทีนี้อั่งเปามานั่งฝั่งนี้กับหมามาลูก
นี่ปทุม
โอเค อ่ะ มา เปามานั่งกับหมามาตรงนี้ เปามานั่งกับหมามาตรงนี้ก่อนนะ ก็วันนี้ก็ อั่งเปาก็ต่อรถบ้านของจินตนาการตามของอั่งเปานะคะ ออกมาเป็นในลักษณะนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ขอตัวไปจาก ขอตัวไปก่อนนะ อั่งเปาลูก เดี๋ยวเราค่อยมาต่อเพิ่มเนาะ โอเค แล้วก็ฝากกดติดตา
ดาว
ม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับช่อง AMB Family ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย